อือหือฟังจากเสียง เอ้ย เฮ้ย อือหือนี่อีกตัวหนึ่งนี่ เอาได้บ่ เออนั่นแหละงัดเอาเลย อือหือสามหน่อนะครับตรงนี้
ได้สี่ได้สามหน่อ
ได้สามหน่อนะ มาเจอดงป่าหน่อไม้ครับ ป่าหน่อไม้นี่ อือหือ แต่หน่อนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับหน่อนี้ก็สวยเหมือนกัน เนี่ยโอ้โห ไปสองหน่อแล้วนะครับ โอ้ยแล้วนี่ นี่ครับผมมันยาวแล้วนะ ตอนนี้ถึงป่าเห็ดแล้วนะครับตอนนี้ถึงป่าเห็ดแล้วเราก็จะทำการเอากระสอบออกมาจากถุง วันนี้พกมาประมาณสองกระสอบ
ป่าหน่อไม้
<laughs> เฮ้ยสองหน่อ โอ้โหฟังจากเสียงแน่นๆเลยนะครับฟังจากเสียงแน่นๆเลยมีอยู่บ่ หมดแล้วงูกินนะครับนี่ เอาไปต้มอร่อยเหมือนกันนะครับนี่ โอ้ยสั้นๆแบบนี้นะนี่ โพดละอือ อีโพอีเบะ โอ้โหจังสิ สวยๆนะเอา แบะ เอาเอาอยู่บ่ยาวๆนี่
เอา
โอ้ยาวๆนี่ก็เอานะครับ
เอาที่เอา
เออพอดีเลยเนาะ ใบอยู่บ่ ถ้ายาวกว่านี้ใบอยู่บ่
ใบใบ แล้วนี้ก็มีอยากใบอยู่
อ๋อ
ก็ยังอยากมาโอ้ของเราเนาะ
โอ้มีแต่หน่อสวยๆทั้งนั้นเลยของเจ้าเด้เทนุ
ก่อนี้นะ
เออแน่
<laughs> สองคนหาบ่ได้สู้เรา
นี่นี่ ก่อนี้นะถ้าเป็นโง่บุกินแล้วเศร้ากะโน
อื ม
ก่อนี่นี่
ของเขาก็ได้หลายอยู่ดีพาหนีน่ะน่ะ
มันหาโนโง่กิน
หนึ่ง
ใหญ่ๆน่ะนะ
เออเนาะ
คือเป็นป่าทึบอยู่
สวัสดีครับ อี พี นี้ก็หาอยู่หากินนะครับมาพบกับพรานหมีเหมือนเดิมนะผมก็มารอป้าๆนะครับที่จะ ไปหาหน่อไม้ด้วยกันในวันนี้นะผมมาด้วยกันก็ประมาณสามคนนะ แต่ว่าผมมาถึงก่อนนะครับผมแกก็กำลังขับรถมานะครับผมกำลังขับรถมาเลย
เอาอันเอาไปตรงนั้นมาตรงบ้านสิถามบ้านเนี่ยอ้าวเจ้าบ่ได้ไปแก้แยงน้ำพานหมีบอกว่าเขาถามเราไม่ได้ไป
ผู้ใดไปแก้แยงเจ้าบ่ไปแก้แยง
เออเขาถามเลยว่าสิถามโอ้ฝ่ายดูสิ
โอ้โห <laughs> ก็ดีแล้วว่าได้ไปแก้แยงน้ำพันหมี
เขาเห็นอัน เงาเป่า
เอ้าเขาถามว่าบ่ได้ไปแก้แยงบ่บอก
ไปอยู่บ่ละบัดนี้
เอาเอาอีเดนมึงก็ชวนกูหรอกว่าวัดฝนตก
อืมโอ้ยป่าหลายเธอเก่งแยงมันนั่นนะเป้าได้บาทละโทยโทยโทยไปไหน
มึงก็ชวนกูหรอกว่าวะ เออฝนตกเจ้าลงมาสู่รถใช่ไหม
ก่อนออกเดินทางนะครับจุดยากันยุงให้ผมหน่อย อันนี้จะเป็นยากันยุงตาเสือนะครับนี่
เขาว่า
ก่อนเข้าป่านะครับเราก็ต้องจุดยากันยุงก่อนฮะไม่งั้นยุงจะหาม
เขาว่าเขา เขาว่าเขาถ่ายแล้ว
ยุงจะหามเราไปกินนะครับเราต้องจุดยากันยุง วันนี้พกอะไรมาบ้างครับ
กระสอบสองใบ
<laughs> กระสอบสองใบนะครับไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะครับ
ตายละทุน
พกยากันยุงมาคนละปอกคนละปอก เอาอีแหน่มันสิมอดมันมอดดีขึ้นอย่างนี้ เอ้แต่ว่ายากันยุงอันนี้คว้าควันบ่ค่อยหลายเด้ อือเสือนี่บ่ค่อยหลายแต่อีกอีกชนิดหนึ่งอ่ะมันหลาย เสือคือเดี๋ยวอันนี้เฮาก็ใช้เสือ โง่กินนะบ่
เอารอบแรกก็มาหาอัน ไปหาเฮลิคอปเตอร์นั่นเด้ไปกองกลางก็ลงกองกลางนั่นเด้จัก
เข้ามามือนั้นน่ะบ่จะมีปลาลู
ไปหากองกลางหาบีบนั่นเด้
มันก็อ้ออยู่มันหันโง่
ตอนนี้ถึงป่าเห็ดแล้วนะครับตอนนี้ถึงป่าเห็ดแล้วเราก็จะทำการเอากระสอบออกมาจากถุง วันนี้พกมาประมาณสองกระสอบ
ป่านมมา
<laughs> เรียบร้อยครับป่า ป่านี้จะหมานไหมนะครับป่านี้จะหมานไหม สองกระสอบนี่แบกไปนี่ก็หลังแทบหักเลยนะครับสองกระสอบ
แม่นแม่น
<laughs> แต่มันจะทันโง่ป่ะแค่นั้นละ นี่
เอาลวดว่ะ
โอ้นี่หน่อยนึงนี่นะ
ว้าว เอาไว้ก่อน
อ๋อเอาไว้ก่อนนี่นี่หน่อไม้ไหลนี่เอาอยู่บ่นี่ แต่ว่ามันหน่อสั้นเด้ เอาอยู่บ่อ๋อหน่อสั้นบ่เอา ตรงนี้มีเพิงหินครับ เพิงหินขนาดใหญ่ โอ้โห น่าจะเป็น ถ้ำนะครับผมน่าจะเป็นเพิงหินที่ เขาเอาไว้หลบฝนของชาวบ้านนะครับนี่ มี ไม้แป้นนะผมมีไม้เขาไว้นอนนะครับข้างบนนู่น มาเจอดงป่าหน่อไม้ครับ ป่าหน่อไม้นี่ อือหือ แต่ว่ามดนะผมนี่มดค่อนข้างที่จะเยอะเลย โอ้โหนี่ มดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาอีกหน่อนึงนะผมตรงนี้นะ หน่อนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับหน่อนี้ก็สวยเหมือนกัน เนี่ยโอ้โห สวยมาก ร่องรอยของวัวกินนะครับผมนี่ ก็ เอ่อมี เหลือจากวัวกินคนก็เอานะครับผมนี่ได้สองหน่อแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังแยกทางกันนะครับกับพี่ๆนะเดี๋ยวผมก็จะวนไป หาเขาเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ขึ้นมาตรงบริเวณหน้าผานะครับ น้อยก็เอา
เอา
โอ้โหหน่อเล็กหน่อน้อยก็เอานะครับหน่อเล็กหน่อน้อยก็เอา
แต่แบบว่าคือตำรวจแล้วเนาะ
<laughs> กำขี้ดีกว่ากำตด
แม่น
<laughs> เฮ้ยสองหน่อ โอ้โหฟังจากเสียงแน่นๆเลยนะครับฟังจากเสียงแน่นๆเลยมีอยู่บ่
บ่
หมดแล้วงูกินนะครับ
งูกิน
ไอ้ยา มานะครับแหนงที่สองโอ้ยหน่อที่สอง
นี่
นี่นะอะไรจ้ะโอ้
เอาหักเลย
เขาหักละงูหักให้ บรรยากาศตอนนี้นะครับครึ้มมากครึ้มร้อนจริงๆนะฮะ
ฝนจะตกเลย
เหมือนฝนจะตกนะครับแต่ว่ายังไม่ตกนะฮะ
ก่อนนี้ก็บ่มี บ่ทันอยู่ตัวนี้
โอ้โหนี่ก็จะเป็นต้นงิ้วหนามนะครับอย่ามาปีนเล่นนะครับผมต้นงิ้วหนามนะนี่โอ้โห
ก็ ก็ฮอดหนาม
<laughs> หนามนี้ เจ็บมือมากเลยนะฮะไปเดี๋ยวลงไป หายังบริเวณลำห้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ตรงบริเวณติดถนนที่เราจะเดินทางไปนะโอ้ หน้าผมกระดำกระเล่เกิน หมดเลยความหล่อของผม สงสัยไม่ได้ทาครีมมาหลายวันนะครับความหล่อของผม หน้าดำปี้ๆเลย
บ่มีตัวนี้
เหมือนมีคนมาหักหรือโง่กินนี่
งูกิน
อ๋อโง่กิน อือหือหัก โอ้มันโห้ยแล้วนี่ นี่ครับผมมันยาวแล้วนะ นี่คือมันยาวแล้วแต่ก็ เอาได้อยู่นะผมถ้ายาวแบบนี้นะถ้ายาวสูงกว่านี้ก็น่าจะไม่ได้เอาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นป่าหน่อไม้ไร่นะครับผมป่าหน่อไม้ไร่ทั้งหมดเลย นี่ มีแต่ป่าหน่อไม้ไร่เอ้าหน่อยาวๆนี่ไทยมักนี่ โอ้ยคือบ่หักเอาทั้งเตออันนี้
มันหักบ่ได้แต่พานเอ้ย
โอ้มี เดี๋ยวพานหมีเส้นให้เบิ่งนี่ อึ๊บ นี่อือ เอา
ปานนี้หักไปกันเว้ย
พานหมีเป็นพานหน่อไม้แล้วตอนนี้ เอ้ยนี่นี่สั้นพดบ่
เอาเลยบอก
เอารู้แล้ว โอ้ยหักก็ได้
เอามันสั่นเนาะ
เอาเอา อือหือ สั้นก็เอาเลย
เอาลูก
เออ เอาเลยสั้นก็เอาเลยครับ นี่ มา ตรงนี้นะผมตรงนี้ยาวอยู่มา โอ้โห เอายังไงนี่ เจ้าก็หัก
ก็หัก
<laughs> หักวันนี้ซื้อ เอาเสียมซะ นี่ครับผม โอ้เสียดายเด้
เสียดายยังไงมันมันแข็ง
<laughs>
อู้หน่อไม้โปกว่าเรางามเนาะ
เอาบ่ละหน่อไม้เปาะนะ
บ่มันส้ม
อ๋อมันส้มต้องเอาไปหน่อไม้ส้มเนาะหน่อไม้เปาะ
อืม เปาะมันส้มนะ
หน่อไม้เปาะมันส้มนะครับผมถ้าเป็นหน่อไม้โคะนี่มันไม่ส้มนะครับนี่ตัวข้างหน้านี่เอาอยู่บ่นี่
ไปจุ่งละ
จงให้หยังเอาไปเลย เล็กน้อยเอาไปเลย ผมก็ พามาเดินเลาะป่าหน่อไม้นะครับมีหรือเปล่ากอนี้นี่
บ่มีมันยังสั้นอยู่
นี่สั้นๆจังสินะครับ เพื่อนบ่เอานะเดี๋ยวผมก็เอาให้ซะ นี่ เอาไปต้มอร่อยเหมือนกันนะครับนี่ โอ้โหสั้นๆแบบนี้นะนี่ โพดละ อือ อีโพอีเบะ โอ้โหจังสิ สวยๆนะเอา แบะ <laughs> ตอนนี้ ตอนนี้เหงื่อไหลไคลย้อยแล้วนะครับกับเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับผมประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วนะตอนนี้ โอ้โห บรรยากาศคือ ร้อนมากๆเลยนะครับกับช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงนะ พามาเลาะป่าหน่อไม้เหมือนเดิมนะผมหาอยู่หากินตามวิถีพรานหมีนะครับ วันนี้ก็ไม่เหงานะครับผม วันนี้ไม่เหงามีคนมาด้วยนะฮะ นี่ สั้นๆแบบนี้ก็เอาเลยเออไม่ใช่ ยาวนะผมยาวแบบนี้ก็เอาเหมือนกัน อย่างเช่นตรงนี้นะครับ เอาเอาอยู่บ่ยาวๆนี่
เอา
โอ้ยาวๆนี่ก็เอานะครับ
เอาทุนเอาเนาะมันว่า
เออพอดีเลยเนาะ ใบอยู่บ่ ถ้ายาวกว่านี้ใบอยู่บ่
ใบอยู่แล้วนะแล้วยังคุณมีแผนกใบอยู่
อ๋อ คือบ่ใบแต่ผีลงไปเลยสันใบให้มันสั้นๆนะ
ฮะเอาอัน อาทุนยังสีส้ม
อ๋อ
หอนเด้
<laughs> ร้อนนะผมบรรยากาศคือร้อนมากๆเมื่อเช้านี้ก็ หนาวนะผม เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะอากาศในช่วงนี้นะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงก็บ่อยๆเสี่ยงต่อการเป็นไข้นะครับผม แต่ไม่เป็นไรครับผมเพื่อเงินนะครับเราก็ มาได้นะครับส่วนผมก็หาหน่อไม้ได้อยู่ก็วันละร้อยนะผม วันละร้อย วันละร้อยสองร้อยได้อยู่นะครับแต่ถ้าเต็มกระสอบนี่ก็ได้ประมาณสักกระสอบละสามร้อย สองสามร้อยนี่ได้อยู่นะฮะ ถ้าเต็มกระสอบนะผมอย่างผมครึ่งกระสอบในคลิปที่แล้วนะครับก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะผมผมได้เมื่อวานนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ก็สะสมเก็บเล็กเก็บน้อยไปนะผมไม่ติเงินได้เงินน้อยนะครับผมผมเก็บหมดนะครับ โอ้โหบรรยากาศร้อน
ทุนยังบ่ได้มาฮอดเลย
ๆยัง หักอยู่บ่
หาก็เลยนี่
บ่เสียดายบ่
ฮะมันก็ได้ซ้ำนี้แล้ว
อ๋ออาซะซ้ำนี้ก็ซ้ำนี้อ้าวเหี้ย อื้อหือ อื้อหือ
หมดแล้วบ่
ฝั่ง ยังฝั่งนี้อีกสองนะฮะ เอา
อ่ะเขาก็หักได้ซ้ำนี้แล้วนะมันทั่วนั่นพานเอ้
อ้าวสัน
ย โอ้ยก่อนนี้ได้ตั้งหกยอดทำไม
ไอ้ยาหกยอดนะครับผมกอนี้ได้หกยอดนะ มันแล้วแต่ที่หมานนะผม
มันคือหมานแต่เนาะกอนนี้น่ะทำไมมันหมานจังวะ
<laughs> มันก็จะมีกอหมานแล้วก็ไม่หมานนะครับ ตอนนี้ก็ได้เกือบเต็มกระสอบอ๋อรอเล่นครับผมได้ครึ่งกระสอบแล้วนะ
พูดไม่ไหลก็บอก ก่อนนั้นบอกเลย
บอก บอกก็เห็นนะเนาะ
ไปทางนี้
ตอนนี้กำลังหาม่องไป หาพอร์ตนะผม
ขึ้นทางนี้ดีกว่า
ต้องเป็นพอร์ตที่เคยไปหานะครับต้องเป็นพอร์ตที่เคยไปหา ถ้าพอร์ตไหนไม่เคยไปก็ไม่ได้ไปนะฮะ
โอ้หน่อไม้ไหลก็บอกโอ้สิป้อง
มีเด็กใหญ่ๆเนาะลำมันนะ
มันกำลังอุนี่กำลังเปลี่ยนหูกระต่อ
มา เอาหน่อไม้ด้วยกันครับผม เอาหน่อไม้ด้วยกันอึ๊บ สุดยอดสุดยอดมี พอดีเอานะครับผมใช้มีดเลยนะแต่ก่อนผมก็ใช้มือหักเอาเหมือนพี่เขานะแต่ว่าตอนนี้ผมใช้มีดดีกว่านะครับนี่ เราจะได้โคลนขาวๆสวยๆแบบนี้นะครับถ้าเราใช้มีดนะ สวยๆทั้งนั้นนะครับสวยๆทั้งนั้น ตัวไหนที่มันสั้นๆก็ใช้มีดเอาเลยนะครับนี่ มันแล้วแต่คนชอบนะครับบางคนก็ชอบยาวบางคนก็ชอบสั้นนะครับ แต่ผมนี่ก็คือ สั้นยาวได้หมดเลยนะครับ สั้นยาวได้หมดเลยนี่กอนี้ได้ประมาณนี้เลย เดี๋ยวใส่ถุงเรากันเลยดีกว่านะครับหน่อสั้นๆ ดื่มน้ำดีกว่านะครับผม ดื่มน้ำก่อนนะร่างกายต้องการน้ำนะครับร่างกายต้องการน้ำ ไม่รู้ว่าผมเอาน้ำมาหรือเปล่าอ๋อมาอยู่นะครับผม เอาน้ำมาอยู่เดี๋ยว ดื่มฮะ เอามาอยู่นะครับดื่มน้ำเพิ่มพลังก่อน ดื่มน้ำมีแรงไปกันต่อ ดื่มน้ำมีแรงแล้วไปกันต่อนะครับไปหาหน่อไม้ต่อ ไป พร้อมกับมีดหมานของผม ตรงนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ไร่ทั้งหมดเลยนะครับนี่ เป็นหน่อไม้ไร่แต่ว่าหน่อไม้ไร่ก็ยังไม่ออกนะครับฝั่งนี้หน่อไม้ไร่ยังไม่ออกเลย มันออกคือ ออกแต่ยังเป็นหูกระต่ายนะผมออกประมาณเซนสองเซนนะครับน่าจะรออีกประมาณสัก เดือนเดือนไม่น่าจะไม่ถึงเดือนด้วยนะครับ อ๋อติดหยังบ้านี่ โอ้ ผมผมก็ติดแล้วนะครับตอนนี้ อ๋อไปไม่ได้ครับไปไม่ได้ โอ้ กระเป๋าติด ติดหน่อไม้ กระเป๋าติดหน่อไม้นะครับ โอ้โห เหยียบขี้เต็มเต็ม เหยียบขี้วัวเต็มเต็มเลยนะครับเหยียบขี้วัวเต็มเต็มเลย เต็มเหนียว โอ้โหรองเท้าสวยๆของผมนะฮะ รองเท้าเหลืองกับชุดเหลืองของผม มองมาไกลๆก็ ทั้งคนทั้งรองเท้านะครับเหลืองหมดเลย <laughs> เหลืองอะยะเลยนะครับเหลืองอะยะ กระดาษนี้ใส่ได้อยู่ตัวนี้ถ้าเป็นแบบนี้
บ่ได้
อ๋อได้แต่แบบนี้มันแข็งวะ
ไม่ทัน
พามาเอาหน่อไม้ไล่นะครับ หน่อไม้ไล่ก็มดเยอะเกิน
โอ้มาของมันเนาะ
อืม เอามีดดีบ่
เอาเถอะบอก
<laughs> โอ้ยหน่อซ้ำนี่
เอามัน มันได้สามีน้อง
อืมตัวนั้นจะเอาได้อยู่บ่ตัวนี้ถ้าใช้ได้บ่หรือว่าต้องใช้เสียม
บ่ได้มัน
หรือว่ามันยังสั้น
มันยังสั่นอู้เนาะส่งน้อยผู้ได้น้อยเป็นหูเป็นหูกระต่าย
โอ้ กำลัง กำลังอ้อเนาะ
เอาเสียมมาขุดเอา
ต้องเอาเสียมนะครับต้องเอาเสียมอีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเนาะ
นี่ นี่ตัวน้อย
อืม โอ้ยก็กำลังออกนะผม หน่อไม้กำลังออกเลย
ทำไมไรกำลังปลู
ปูรู
แมน
ปูรูนี่ก็คือ
กำลังปง
กำลังปงนะครับผมกำลังปงยอดปูรู <laughs> จักภาษาอย่างปูรู
อืม
ปูรูก็พื้นภาษาผู้ไทย บอก <laughs> เป็นภาษาไทยบ้านพนตูมนะครับ
บาปสุ หน่อไม้สวกมันเป็นแบบนี้เนาะหน่อไม้สวก
เดี๋ยวถึงรอบของผมใช้มีดแล้วนะครับผมนี่ ของผมก็จะ เอาหน่อสั้นๆประมาณนี้นะครับนี่ผมก็จะเอาหน่อสั้นๆประมาณนี้นะ คือถ้าเป็นหน่อยาวก็จะเอาให้พี่เขานะครับแต่ถ้าเป็นหน่อสั้นๆนี้ผมจะเอา คือ พี่เขาชอบหน่อที่มัน ยาวๆนะครับผมแต่ว่าผมก็จะเอาประมาณนี้นะตัวไหนที่ไม่ ไม่นั้นก็ให้พี่เขานะครับนี่ อย่างหน่อนี้นะครับผม หน่อนี้คือสวยมาก นี่โห หนึ่งหน่อแล้วนะครับนี่ สองหน่อแล้วก็จะมี หน่อฝั่งนี้ด้วยนะครับ ก็จะมีหน่อฝั่งนี้ด้วย นี่ หน่อนี้คือสวยเหมือนกันนะครับ โห แจ่มๆเลย แจ่มๆเลยนะครับ แล้วก็หน่อข้างล่างด้วยนะครับ หน่อข้างล่างก็ยังมีอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน่อที่มันกำลังเกิดมานะครับผม แต่ว่าผมก็ไม่ได้เอานะครับ มันมีประมาณหนึ่งหน่อสองหน่อสามหน่อนะครับ ที่มันเพิ่งออก
โอ้หูบึง เอาทูนมาขอเลขนะทูนนี่ หูบึงนี่ โอ้ยหวนเด้
ร้อน ร้อนมากครับตอนนี้ ทั้งร้อนหน่อไม้ทั้งหนักหน่อไม้นะครับตอนนี้ ถงผมก็มีหน่อไม้เหมือนกันนะครับ ไม่ได้ถือกระสอบนะครับวันนี้
หนักจะบ่ปันใดดอกมันฮ้อน
โอ้โห โอ้โห สุดยอดครับหน่อนี้ หน่อใหญ่
ก็ยังอยากมา แม่น หวนได้นี่หน่อไม้ข่อยจะเป็นแบบนี้ได้นี่
โอ้ หน่อสวยๆโอ้ยตัดออแน่นี่ก็ได้
โอ้เลยอยากตัดก่อน
โอ้ยถ้าเอามีดน้อยมากนะอ่านไหมอ่านไหม <laughs>
อ่านกันอ่านกันยาดูว่า
โอ้โห
นี่มันโอ้ได้ดังนี้สิป้า
โอ้ยฝั่งหนึ่งก็มีอยู่นะ
โอ้
ได้อยู่บ่ แมนบ่
แมน พูดปากเอา
โอ้ หน่อใหญ่เลยเนาะ
เอาโกนั้น
โกนั้นก็มีนะครับผมโอ้ยถ้าได้ประมาณสัก
โอ้สิบเนาะ
สิบโกแบบนี้นะสุดยอดเลย
จะคิดก่อสร้างหรือสิป้า
<laughs>
เอาได้เมื่อได้เลย
หมดแล้วบ่
นอนดี
เอาเสียว่าบ่เอาหน่อน้อย
อ๋อมันว่าที่บอกแล้วล่ะ
<laughs> มันบ่มีบอกเลยต้องเอา
แมน
มันไม่มีนะผมก็เลยต้องเอา
แต่ว่าที่บอกนอดน้อยเสียดอกเอาไว้
เอาฮักสัน โอ้โหเสียงครับผมฟังจากเสียง
เอาบ่ได้อันนี้
<laughs> เอาเอาไปได้ได้จังไดจัน
บ่เอา
เว้าไป อื้อหือ
เอามันเอามันเอาบ่ได้เนาะ
เอาบ่มีดนี่
ไม่ไม่เอาหรอก พรุ่งนี้ค่อยมาเอาใหม่
โอ้ยเว้าไป
อ้าวก็มือใหม่ไปแล้ว
เจ้าสิปะให้โง่กินท่ะนะ
เอา
หน่อซ้ำนี้นะพอดีงามนี่
เดี๋ยวเอามาเลย
เออ หน่อซ้ำนี้พอดีงามแบบ สวยๆเลย ก็สิงัดยะปานนั้นอื้อโอ้โหพอดีแกง
สองยองอ่ะ อันนี้เนาะ
หน่อน้อยมัน
หน่อยก็คือที่บริเวณแล้วล่ะ
<laughs> เล็กน้อยเอาแล้วนะครับตอนนี้หน่อเล็กหน่อน้อยก็เอาแล้วเมื่อก่อนก็ตินะผมติว่าหน่อหน่อเล็กไม่เอานะครับผมหน่อสั้นไม่เอา ตอนนี้มันไม่มีนะครับเอาเลย
ตอนนี้คือว่าเอาอย่างเดียว
<laughs> เอาอย่างเดียวแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> เอา เอาเลยอ้ายเอาเลย บรรยากาศตอนนี้ท่ามกลางแดดร้อนนะครับผมอุ้ย ข้างหน้านะ มีบ่ ใหญ่อยู่เนาะหรือเปล่า
บนขึ้นมาโอเค
เอาว่าสั้นละ โอ้ยบ่เหลือ ใหญ่มากครับผมหน่อนี้ โอ้โห
นี่คือหน่อไม้เหรอนี่
หักต่ำๆนะกว่า
ก็ต่ำแล้ววะนี่
อ้า
นั่น
วนั่นแหละนั่นแหละ
จะได้เป็นพรีเซนเตอร์ก็
<laughs>
แผนกใบเอ้ยอยู่ทางใดเด้
ตอนนี้รอแผนกใบนะครับผมแผนกหาก็คือ
หาอย่างเดียว
ยังหาอย่างเดียวเฮ้ยข้างหน้านั่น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 
ไม่รู้แบบกวงก่อน
นั่นแหละ
กวงที่ชอบท่านั่นละ
อือหือฟังจากเสียง เอ้ย เฮ้ยอือหือนี่อีกตัวหนึ่งนี่ เอาได้บ่ เออนั่นแหละงัดเอาเลย อือหือสามหน่อนะครับตรงนี้
ได้สี่ได้สามหน่อของ
ได้สามหน่อนะครับได้สามหน่อ ในกระเป๋าผมก็ได้หลายหน่ออยู่นะครับตอนนี้ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ เอาน้อยๆของผมนี่หน่อไม้ก็มีเหมือนกันนะฮะ ก็เลือกเอาหน่อสั้นๆนะครับผม ใส่กันบ่ โอ้อันนี้หน่อสั้นๆนี่ครับผม นี่หน่อสั้นๆมันนะ เอามีดเสียบเอาไปเลยนี่หน่อที่หนึ่ง หน่อที่สอง หน่อที่สามนะครับ หนึ่งหน่อสองหน่อ สามหน่อนี่ สามหน่อแบบจุกๆแล้วก็อีกฝั่งนี้ด้วยนะครับ นี่ก็ เล็กเกิน โอ้โห หายไปแป๊บเดียว หายไปแป๊บเดียวได้หน่อไม้มาเป็นกำนะครับ โอ้โหความเท่ครับผมนู่น
อาทูอยู่นั่น
<laughs>
เออ มามาไปใช่ไหม
เท่มาก เท่มากครับผมรอแผนกใบนะครับตอนนี้
ฮะ
กำลังเรียกแผนกใบ
แมน
อื้อหือ อื้อหือหนึ่งหน่อสองหน่อเอ้าสาม
เอารถเอา
ฝั่งนี้ด้วยสัน โอ้โห ฝั่งนี้ก็มีนะครับฝั่งนี้ก็มี อืม
ไว้ก่อนนี่ได้สี่ทำไม ที่ได้คนใบจะดอก
โอ้เต็มกรอกเต็มกรัม เอาเยอะบอตัวนั้นก็ได้
เอาเลยเอาเลยบ่
เอาได้อยู่ โอ้
มากินยอดมัน
มันหมานครับผมมันหมาน เอา เอาลงไป
มันมาใส่กระสอบใส่ใบแล้วมาโทษเอาเลย
ปกติแล้วมันร้อน หมดจากฝนก็เหลือร้อนนะฮะหมดจากฝนก็เหลือร้อน มาแล้วครับมาแล้ว
มาเลยก็ลงหันกับมานี่แล้วนี่ อืม
ยังมี
เออแล้วจะไปดอก
เออกระลบขึ้นไป
มาฝามาฝาใบซะก่อนจ้ะ
โอ้ยหนักเลย
โอ้มีแต่หน่อสวยๆทั้งนั้นเลยของเจ้าเดเทนุ
โอ้ยของเราน่ะ
ก่อนี้นะ
เออแน่
สองคนหาบ่ได้สู้เรา
นี่นี่ ก่อนี้นะถ้าเป็นโง่บุกินเศร้ากันเนาะ
อื ม
ก่อนี่นี่
ของเขาก็ได้หลายอยู่ดีพระนี้น่ะน่ะยอด
วันหานุโง่กิน
หนึ่ง
ใหญ่ๆน่ะน่ะ
เออเนาะ
พ่อคุณตรงนี้ที่มันที่ก่อเนี่ย
คืออ่าวเว้าให้น่ะมา
อืม
อ่าวเว้าฝ่าเห็นนี่
<laughs>
เอาไปเอาไป
อ๋อก็มาบ่เห็นเนาะ
มันบ่มีเนาะก็เลยเอาหมดเลยแหละ
เออ
คือเป็นป่าทึบอยู่
เอามันเอามาหนังสูงนี้
ก่อนนั้นนะคักอะไรได้ข้างโง่บกินนะไล่ฉันลึกอยู่
อืม
มันน่ะเรือแต่โตมัน
มึงไปหาในแม่กับป้าบีนะวะ หาได้กูจะเอามือนะให้ไม่เท่ากูกูไม่ได้ซื้อได้วะ
อือฮึ
กูก็บ่เธอมึงซื้อดอกวะถ้ากูไปหาได้กูให้อยู่ เอาเอาโยอยากได้ก็ซื้อแล้วหนุ่มเอ้ยเหมยก็เหมยวะโปนวะ
อืม
แม่นบ่
เหมยหาได้วะโปนวะ
ถูกต้อง มุนป้าหน่อไหมได้บ่
อืม
โอ้ ถ้างูบ่กินแต่ละคักเนาะหน่อไม้นี่
เนาะ เขาโง่บ่กินเนาะเอ้ยข้อมือแล้ว
อืม
มาเมื่อนั้นมีแต่ยอดใหญ่ๆแต่เนาะเขาได้นะเนาะ เขาไม่ได้ขึ้นสูงกันมากก็ไอเดีย
ใหญ่ประมาณนี้เลยบ่ที่ได้มื้อนั้นนะ
เออแบบนั้นนะยอมแบบเนาะเอาทุนนะ
กินดีได้นี่หากระเอินกันกินดี
เบะบ่แม่นหลังแอนพุ่นบ่
บ่ได้น้อยหนึ่งลบแล้ว
ได้น้อยเดียวนึง
น้อยเดียวก็ลบ
อืม
อันนี้นะ
ขึ้นมาน้อยๆก็ลบ
อันนี้ไม่ได้กินบองได้อันนี้กินยอด
โอ้ยบ่ได้เอาด้วย ขึ้นมา
บ่ก็บ่เอาเอาแต่ยอด
ขึ้นมาเทินมาแล้ว
เออ
อืม
มีแต่หน้าเขาจะเอาอยู่
นั่น
บ่ขึ้นไปเอาคลิปนำเขาเลย
เอาเฮากับมีดเอาแต่นี้หน่อยซำนี้นี่นี่หน่อยซำนี้พอดีกิน
เอออย่างนั้นนะผู้ดีกินอยู่เขาคำเอาเม็ดเลย
เพราะว่าถ้ามันใหญ่หลายมันมันแข็ง
ถ้าเจ้าบอกมาหาหน่อไม้เขาก็ที่สัมภาษณ์เจ้า
นะคะ
เออเขาประเติงมือนี้
ตอนที่หนึ่งก็จะมีประมาณนี้นะครับผมไว้เจอ
เขาเขาลงนะ เราจะ
เออพอดี
กันอีกทีตอนที่สองนะครับ
ว่าไหมเจ้าหูจัก